สวัสดีครับ สวัสดี FC มิรักแฟนเพจร้านประตูน้องสาวสแตนเลสช่างตั้มนะครับ ก็วันนี้นะครับผมช่างตั้มนะครับ ก็จะมาพามาชมประตูสวยๆนะครับ ที่ จังหวัดนนทบุรีนะครับ ซอยรัตนาธิเบศร์18 หมู่บ้านสุภาลัยนะครับ เคสนี้เป็นเคสประตูสแตนเลสผสมอลูมิเนียมลายไม้ โอ๊กดำนะครับ ก็ ความยาวของประตูนะครับ เคสนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 8 เมตร แล้วก็จะมีแผงตาย ด้านขวาผมก็อยู่ที่ประมาณ 7 เมตรนะครับผมนะ เดี๋ยวมาชี้แจงให้รับฟังเลยนะครับว่าเห็นหน้าตาสวยหรูดูดีนะครับ เคสนี้ผมใช้อะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับกรอบรอบตัวผมใช้เป็นสแตนเลสนะครับ3 นิ้วคูณนิ้วครึ่งความหนา 1.5 มิล สลับเส้นซอยด้วย4หุ่นเหลี่ยม2เส้นช่องไฟหลังนี้ลูกค้าต้องการเป็นส่วนตัวนิดนึงก็เอาแค่1 เซนนะครับลูกล้อ ทั้งหมด3ชุด6ลูกเป็นลูกล้อ4 นิ้ว ขนาดไซส์ใหญ่นะครับ นะฮะแล้วก็กันหมากันแมวก็เป็นนิ้วครึ่งคูณ6หุนนะครับถามว่าทำไมถึงต้องใส่ล้อให้มันใหญ่แล้วก็เยอะแยะขนาดนี้นะครับเพราะเราอยากให้ลูกค้าใช้งานง่ายๆนะครับเปิดปิด คล่องแคล่วแล้วก็เบานะครับแล้วก็แข็งแรงนะครับก็ใส่ให้แบบ จัดเต็มจัดหนักเลยจัดให้แบบเต็มระบบเลยนะครับต้องรั้วนะครับ ก็จะมีประตูเล็กเปิดปิดในตัว1บานนะครับก็เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ก่อน อันดับแรกเลยก็งานที่ร้านก็จะเน้นนะครับรอยชงรอยเชื่อมนะครับข้อต่อการเก็บมุมการทำความสะอาดเช็ดถูงานตัวนี้ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับเนียนมากนะครับการตัดอลูมิเนียม แล้วก็การเชื่อมเป็นเม็ดเล็กๆนะฮะแล้วก็ร้อยน็อตสแตนเลสนะครับผมจับนอกจับในหูช้าง เป็น304ทั้งหมด นะมือจงมือจับนะก็ใส่ให้นอกตัวในตัวแล้วก็ ระบบล็อกก็ใส่ให้ครบนะฮะเสาลงเสารับก็ต้นใหญ่นะครับผมนะครับ เบานะครับ วันนี้อันนี้ความสูงอยู่ที่175 เซนนะครับแล้วความยาว8 เมตรก็เหมือนเดิมนะครับทำแล้วก็ต้องนิ้วเดียวเปิดนะครับผมนะ ไหลลื่นเบานะครับเพราะว่าเราใส่ลูกล้อค่อนข้างเยอะแล้วก็ลูกล้อเราค่อนข้างใหญ่ประตูเราก็ใช้แบบ fitment แบบเบาๆนะครับรางก็เป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูหัวใจหลักข้างในกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเสารับประคองนะครับเสารับประคอง เสารับประคองก็ตั้งเป็นตัวยูเลยอันนี้ก็เป็นแผงตายอยู่ด้านใน นะครับผมนะฮะอันนี้คือด้านในก็จะร้อยน็อตทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นน็อตหัวหมวกนะ นิ้วเดียวเปิดนะครับผมเบา ไหลลื่นนะครับผม นะครับ นะสาเหตุที่มันประตูมันเบาแล้วไหลลื่นเราวางรางได้ระดับน้ำนะงะ รางมันก็วิ่งได้สบายโอเคนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นประตูเล็ก นะครับ ตรงนี้ก็เป็นประตูเล็กเปิดปิดนะฮะเนี่ยตรงนี้ก็เคสนี้ไม่สามารถเปิดมาข้างในได้เพราะพื้นข้างในมันสูงนะก็จะเน้นเปิดออกนอกนะครับผมนะ เวลาเปิดก็กว้างขวางนะครับผมเวลาไปรับวัสดุนะครับหรือไปเอา อาหารการกินก็เข้าออกช่องนี้ได้เลยเพราะไม่จำเป็นก็ไม่อยากใช้ประตูใหญ่ก็ใช้ประตูเล็กนะครับสำหรับไฟฟ้าดับก็เข้ามาปลดล็อกแมนนวลด้านในได้นะครับ นะ ก็อันนี้เป็นเขาไฟนะครับกุญแจโซเล็กนะครับ304ก็ใส่ให้ลูกค้าแบบใช้แบบดีๆเลยนะครับผม นะสวยงามนะครับผมครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องรั้ว ช่องรั้วก็เหมือนกันนะครับ ใส่ขาแล้วก็เจาะฝังใส่พื้นดินทั้งหมดเลย นะครับ ใส่ขาทั้งหมด6ขานะครับเพื่อความแข็งแรงตัวนี้ก็ กรอบช่องรั้วตัวนี้ก็ใช้เป็น3นิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับผม นะฮะงาน ระดับข้างบนจะ smooth เสมอกันทั้งหมดเลยนะครับผมนะครับโอเคก็สุดท้ายนี้นะครับก็สำหรับลูกค้าพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกท่านเลยนะครับที่กำลังมองหาร้านประตูสแตนเลสอยู่ในณชั่วโมงนี้นะครับก็ขอฝากร้านน้องสาวสแตนเลสจังหวัดนนทบุรีเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลูกค้า FC ด้วยนะครับก็ขอฝากติดตามเพจ ทาง Facebook หรือช่องทาง YouTube ของร้านน้องสาวสแตนเลสประตูจังหวัดนนทบุรีนะครับให้ทีมงานช่างตั้มนะครับเข้าไปออกแบบดีไซน์นะครับอยากได้ งบเท่าไหร่ราคาแบบไหนช่างตั้มคุยง่ายเป็นกันเองอยู่แล้วนะครับขอแค่ลูกค้ายกหูมาหาผมก็สุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวขอฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนิดนึงนะครับถ้าลูกค้ามีปัญหาเรื่องประตูเปิดปิดยากอยากเปลี่ยนประตูใหม่คิดแบบอะไรไม่ออกไม่รู้จะปรึกษาใครเรื่องงานประตูสแตนเลสให้ยกหูมาหาช่างตั้มนะครับที่เบอร์โทร 0801006242 นะครับก็มีทางเพจ Facebook นะฮะ แล้วก็ช่องทาง YouTube เอาไว้ให้ลูกค้าไปศึกษาข้อมูลแล้วก็ไปดูแบบช่องทาง YouTube ของทางร้านได้เลยนะครับถ้าชอบงานสวยๆแบบนี้นะครับงานไร้ตะเข็บรอยต่องานรอยเชื่อมรอยเจียเนี้ยบ ราคาถูกวัสดุหนาเกรด A ดูแลหลังการขายอย่างเป็นอย่างดีก็ยกหูมาหาผมได้เลยร้านผมตั้งอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับแต่รับงานทั่วเขตปริมณฑล ก็ไม่ทิ้งงานแน่นอนมีเพจตัวจริงแล้วก็มีร้านมีโกดังให้ลูกค้าเข้ามาเยี่ยมชมกันนะสุดท้ายนี้ขอฝากประตูนะครับไว้ที่ จังหวัดนนทบุรีซอยรัตนาธิเบศร์17 18นะหมู่บ้านสุภาลัยขอจบรีวิวสั้นไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ